เราจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยครับและผมคือมิกกี้เมาส์ แล้วก็ถ้าเกิดมีการเสียงหลงขึ้นมาก็อย่าตกใจครับ นั่นคือเสียงของลุงพีแต่วันนี้มิกกี้ขอมา cast เกมให้คุณผู้ชมได้รับชมครับผม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเอาไปว่าปราสาทของผมนั้นเออไม่ใช่ปราสาทของผมนี่หว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับมิกกี้น่ะเหรอเพราะว่าแฟนของมิกกี้ครับ ถูกจับตัวไปครับก็เลยเดือดร้อน แล้วก็ไปเจอกับเออลุงแก่ๆเขาบอกว่า
ถ้าเกิดอยากช่วยแล้วก็ก็ระวังไอ้มิสราเบลนะแม่มดมิสราเบลเขาโหดร้ายมากเลยได้ข่าวว่าเขาจับตัวมิกกี้เอ้ยมินนี่ไปนะ
มินนี่แหละครับ
ใช่แล้วเพราะว่าคนรักของเธอนั้นทำให้ เอ่อแม่มดเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิมไงก็เลยต้องเก็บไว้เข้าใจป่ะ
โอ้ครับผมเข้าใจแล้วครับ
ใช่ก็ว่าตามนี้นะ
โอ้แล้วทำยังไงต่อครับผมจะช่วยยังไงต่อ
คือจะให้ฉันพูดก่อนไหมเนี่ยเอาวิธีการที่จะจัดการหรือช่วยแฟนของเธอนะต้องไปเอาเอ่อ gem เจ็ด rainbow นะ
เรนโบว์คืออะไรครับ
ก็ไอ้ลำลำแสงที่อยู่บนท้องฟ้า
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมครับไอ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 
เออถ้าเกิดไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดหรอกยังไงซะก็ต้องระวังด้วยนะมันมีคนเฝ้าอยู่นะไอ้ Gem Keeper เนี่ยอัญมณีแสงสีเสียงเนี่ย
อ๋อครับผม Gem Keeper อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาจากไหนครับ
ก็ตามทางไปแหละถ้าเกิดเจอปราสาทมิสราเบลนั่นแหละก็เป็นปราสาทที่มีเขาเรียกว่าไม่เวทมนต์น่ะถ้าเกิดหนูไปเจอปุ๊บหนูก็ไปเอามาแค่นั้นเองนะเพราะว่ามิสราเบลเนี่ยได้สร้างปีศาจมากมายเฝ้า gem อัญมณีไว้หนูก็ต้องระวังนะถ้าเกิดหนูไม่ระวังหนูก็ตายเกมก็จบหนูไม่ต้องเล่นหนูไม่ต้องมาพากหนูก็กลับบ้านไปกินนมแม่ไป
พูดแบบนี้มันแทงใจดำนะครับ
เออนี่ฉันพากออกนอกบทมาเยอะมากแล้วแต่ยังไงซะระวังตัวไว้ด้วยนะมิกกี้นะยังไงซะระวังด้วย
โอเคครับ โอ้ถึงแล้ว ที่นี่คือทางเข้าปราสาทของแม่มดอิสราเบล โอ้โห ฮับเฮ้ยเจ้า ฮับเจ้าฮับเฮ้เก็บเพชรก็แค่ง่ายๆเลยแค่กดกระโดดปุ๊บฮับฮับโอ้โห โอ้โหแล้วก็กระโดดปึ๋งเฮ้ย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 ยามฮะ
ฉันตื่นแล้วฉันตื่นแล้ว
อ๋อ นี่แสดงว่ายามตื่น
นี่ฉันยามหลับแล้วเว้ย
โอ้แสดงว่ายามหลับครับ
ยาม
หลับนี่หลับเหยียบหัวเลย โอเค ยามหลับนี่เหยียบหัวเลย ถึงแล้วครับ ตึงฮ่าฮ่าฮ่า เข้าไปแล้ว เฮ้ย โอ้
เมื่อมิกกี้เข้าไปก็ค้นพบว่าประตูทุกแห่งหนของโดเรมอนนั้นเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวคนละเรื่องครับ
นั่นแหละประตูที่พาไปสู่อัญมณีทั้งเจ็ด ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยครับเนี่ย ไม่เคยเห็นอะไรอลังการแบบนี้มาก่อนเลยเก็บก่อนครับเก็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 บพอเก็บเสร็จแล้วครบสิบห้า โอ้ดูเหมือนว่าเราเก็บเจมเสร็จปุ๊บครบสิบห้าก็จะได้ประตูนะครับ โอ้ประตูเปิดแล้วนี่เอง ต้องไปห้องซ้ายก่อนครับผม โอ้ฮะ
ดูเหมือนว่ามิกกี้ได้ปรากฏตัวอยู่ที่ป่านิรนาม ยังไงซะเขาต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีได้มาได้มามีหน้ามีหน้าเหรอนี่ นี่แน่ ฮะยาไม่ต้องห่วงนะมินี่ ฉันมาช่วยแล้ว มินี่ ฮ่าฮ่าเมาเกซู โอ้โห โอเคเลย แล้วก็เพชร แล้วก็ ฮึบเฮ้ยยอฮึบเฮ้ยเฮ้ยได้เป็นอะไรนั่นอ่ะเฮ้ยยอ ฮึบ ฮึบโอ้ ต้องระวังครับ ฮะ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  ไปต่อครับ เหมือนผมจะได้แอปเปิลมาครับ ปาได้โอ้ ปาแอปเปิลได้ครับผม โอ้ยหนู ฮบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮบโอ้ โอ้เสียดายไปไม่ถึงอ่ะแย่จังเลย โอ้โอเคครับ เดินไปทางนี้ครับผม แล้วก็ปาสิ่งของ ได้ของมาแล้วก็กระโดดครับผม มาทางนี้ แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดดต่อครับ แล้วก็เอาดาวตรงนี้ครับเอ๊ะมันมีทางให้ไปต่อครับเอ๊ะป้ายไปทางไหนนะ ทางนี้หรือเปล่าเนาะ
ดูเหมือนว่าแม่มดมิสราเบลได้ทำมายากลเข้าไว้แล้ว
โอ้แม่มดน้อยโดเรมีหรือเปล่าเนี่ยพระเจ้าช่วยทางไหนเนี่ย
ดูเหมือนว่าป้ายก็ลดลงไปเรื่อยๆ
โอ้ลดลงไปเรื่อยๆทางนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่น่าจะใช่ทางนี้นะ ทางไหนล่ะโอ้ทางนี้แน่ๆเลย ปั๊บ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  โอ้
และแล้วมิกกี้ก็ได้โผล่มาที่ไหนไม่รู้
เฮ้ยขนาดนักพากย์ยังไม่รู้แล้วมิกกี้จะไปรู้หรือไงกลับบ้านเอาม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 าเอาของก่อนปุ๊บเอาของปุ๊บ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 แล้วก็ลง แล้วก็กระโดดแล้วก็เฮิบเฮิบเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหมิกกี้ใจแทบหล่นเลยครับโอ้โห ฮับปะจะฮับ นี่แน่ฮ่าฮ่า โอ้แอปเปิลเต็มเลยครับเสียดายฮะไม่มีสับปะรดครับ I have a pen เอ้ย I have an apple เกิดฮับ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 อ้าวอ๋อเจ็บถ้วย เจ็บนะเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดมีแอปเปิลเยอะมาเลยแล้วก็เราอาจจะปาใส่ศัตรูได้ครับ โอ้โหแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอฮะ เฮ้ยไปนะแมงมุม ฮับฮับฮับฮ่าฮ่า ฉันเหยียบแกได้เจ้าแมงมุม ฮับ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 ฮยา โอเคเฮ้ยเฮ้ยรอก่อนรอก่อนฮึบ เฮ้ยยาฮึบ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 โอเคครับเฮ้ยฮึบฮึบฮึบเฮ้ยจ้าเฮ้ยยาฮะเมาเกสทูเมาเกสทู เมาเกสทู เมาเกสทูครับ โอเคครับได้เมาเกสทูแล้วก็ไปครับเฮ้ยเดี๋ยว โอเค ดูเหมือนว่าจะได้ไพ่อะไรไม่รู้ครับโอ้โห
ดูเหมือนว่ามิกกี้ก็กลับมาที่เดิมที่ที่เขาควรอยู่
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ที่ควรอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อโอเคถึงแล้วไปมินี่ฉันมาแล้วเฮ้ยมินี่เฮ้ยมินี่เฮ้ย ฮึบ ฮึบ อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โดดปุ๊บโอ้โอ้โห โอ้โห โอเคครับ ปาปุ๊บ ฮึบ โอเค แล้วก็เอาตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฮึบเอาเลยครับ ฮึบฮึบเฮ้ย โอเคครับ แล้วก็ลงไปเลยฮึบโอ้โหประตูครับผม อ้าวโอ้ไม่นะโอ้ไม่
มิกกี้ต้องรีบวิ่งแล้วล่ะ
โอ้ไม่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 อย่าเพิ่งไม่อย่าอย่าครับ ไม่ โอ้ไม่นะใครก็ได้ช่วยด้วยปะโถเอ้าฮึบ เฮ้ย แอปเปิลหล่นมาแล้ว I have a pen I have an apple อย่าทำร้ายผมเลยครับ ฮึบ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 เฮ้ยฮึบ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 โอ้ แอปเปิลลูกใหญ่มากครับ ว้าวโอ้โอ้โอ้
โอ้เกือบไปแล้วนะนั่นน่ะ
โอ้ใช่แล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้ ไปครับ โอ้โห แล้วไงต่อโอ้ผ่านแล้วครับผมโอ้โห
ดูเหมือนว่ามิกกี้มาถึงในที่ที่ใกล้ควรถึงแล้ว
แล้วมันอีกไกลไหมเนี่ย
ฉันคิดว่าคงจะถึงปราสาทมิสราเบลแล้วนะ
อ่าแล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมามันไม่ใช่ปราสาทแล้วครับ
เออนั่นก็ปราสาทเหมือนกันแต่นี่จะเป็นที่ใหม่นะ
โอเคครับมุ่งหน้าครับผม เอ๊ะคือยังไงเนี่ยไปไม่ได้เหรอโอเคโอ้
โอ้ยโอ้มิกกี้เหรอ ฉันคือแคทเปอร์นะ
แคทเปอร์แคทเปอร์ โอเคฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ไม่นะปะโถขึ้นไม่ได้แล้ว โอเคครับเฮ้ยฮึบ โอเคครับ ฮึบโอ้โหโอ้โอ้เสียดายจังเลยครับ เอาใหม่ครับ ขึ้นตรงนี้ครับผม แล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ เอาตรงนี้ครับ โอเคครับ มาร์เก็ตทู ปุ๊บปุ๊บ ฮึบ ฮึบ โอเคครับผม แล้วก็กระโดดตรงนี้ปุ๊บ โอเคปุ๊บ มีอะไรไหม โอ้มีทางขึ้นต่อไปครับ มันมีค้างคาวด้วยครับผม มาเร็วๆสิค้างคาว ค้างคาว เฮ้ย ค้างคาว มาโถค้างคาวไม่มาแล้วครับ สงสัยไปโบกแท็กซี่แล้วไปครับ โอ้ไม่นะ ไม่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 โอ้ เราโดนผีหลอกครับ โอ้โห โอ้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 เกือบไม่รอดแล้วครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้าเกิดไม่มีน้ำเนี่ยแป๊บหนึ่งครับ คอแห้งครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับฮะนี่อะไรเอ่ย โอ้ Castle Statue Piece Collector อ่ะเดี๋ยวก่อน โอ้เกือบไปแล้ว ปึ๊บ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  เฮ้ยโถ่ไอ้มินนี่เธอไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะแล้วทำไมให้มันจับได้ล่ะมินนี่ ไอ้นั่นก็ยิงจังเลยนะปะโถ่ฮึบ พี่ผีปุ๊บ ปุ๊บโอเคครับ ปุ๊บ โอ้ตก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 กระโดดไปครับ ปุ๊บเฮ้ยยะ โอ้ ฮึบฮึบโอ้ โอเคครับ โอเคครับต้องค่อยๆไปครับผมฮึบเฮ้ย ค่อยๆขึ้นไปครับ แล้วก็กระโดดเหยียบหัว โอเคครับ ไปครับ เหยียบต่อเหยียบต่อเหยียบต่อกระโดดปุ๊บฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้
ดูเหมือนว่ามิกกี้เขามาอยู่ข้างบนบนปุยเมฆแล้ว
โอ้ ปุยเมฆด้วยครับ ที่นี่น่าจะมีของนะครับผมฮึบเจ้าโห ฮึบ ปุ๊บ ปุ๊บมินนี่ มินนี่เธออยู่นี่หรือเปล่ามินนี่ ไม่น่า มินนี่อาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้ครับ มินนี่ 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 ไม่อยู่ครับ แต่ดูเหมือนว่าเราต้องเก็บของที่อ้าตกประตู
ดูเหมือนว่ามิกกี้ทำไม่สำเร็จ ตกมาลงข้างล่างเหมือนเดิม
โถ่เอ้ยพลาดแล้วพลาดเลยเนี่ยไปแล้ว ฮัจจะปุ๊บปุ๊บฮัจจ้า ปุ๊บ โอเค ฮัจฮับ ไปครับ ขอใช้บริการหน่อยครับผม รอก่อนรอก่อนแป๊บหนึ่ง ผีสีแดงใจร้ายครับ กระโดดสีเขียวปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเฮ้ย นั่นมันแม่มดนี่
ดูเหมือนว่ามิสเบลได้มาทำการเย้ายวนหลอกล่อกวนโอยมิกกี้ แต่มิกกี้ไม่สนใจเพราะกำลังคอแห้งอยู่
ใช่ครับ
ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคไปต่อ
โอ้ ต้องหมอบครับผม มิกกี้คือสายหมอบครับ ไปครับ ดูเหมือนว่าตรงนี้ มิกกี้ต้องไปทางนี้ก่อนครับ แล้วก็โอ้เราโดนมันหลอกแล้วครับ มาทางนี้ครับ โอ้ โอเค เรานี่ครับผม แล้วก็มาทางนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ไปทางโอ้โถเจ้าเถาวัลย์บ้า แล้วก็ไปทางนี้ ทางนี้ครับ อ๋อแกเอ้ยทางนี้ครับ แล้วก็ทางนี้ครับผม แล้วก็ทางนี้ และแน่นอนว่าผมโดนหลอกแน่ๆครับ อ้า เจ้าพวกเถาวัลย์บ้า ไปทางนี้ครับ โอเคครับเอาของ แล้วก็ทางนี้ครับ เย้ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอ้โห ผ่านแล้วครับผม ต่อไปครับ
ดูเหมือนว่ามิกกี้จะมาที่ป่าไม้อีกแล้วครับแต่ดูเหมือนว่ามีความน่ากลัวกำลังรอเขาอยู่
อะไรเหรอ อะไรน่ากลัว น่ากลัวไปกว่าเสียงไม่มีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
เอ๊ะเอ๊ะ ดูเหมือนว่าเจ้ากรัมปี้โอตัวนั้น กำลังสงสัยว่ามาทำไม แต่ดูเหมือนว่าไม่ประสบอารมณ์แล้วครับว้า
โอ้ปากเหม็นมากเลยครับ
อาปากเหม็นแล้วจะทำไมกันนะแกบังอาจบอกฉันปากเหม็นเหรอ เดี๋ยวก็โดนไม่น้อยหรอกนะนี่ทำอะไรเอออ้อยอ้อยอ้อย
โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยอย่าอย่าอย่าฮึบโอโอเคฮึบเฮ้ยเจ้าโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเฮ้ยจ้าเฮ้ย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 นี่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 
โอ้ สนุกมากๆเลยฮ่าฮ่าฮึบฮึบฮ่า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 โอ้โหโอ้โหฮึบนี่ฮ่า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  ฮึบนี่แน่
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเจ้ามิกกี้เมาส์ตัวเอ้ยเฮ้ยฉันเกลียดแก
ฮ่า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  ลาก่อนครับ
อ้า อ้าอ้าอ้า เอ๊ะเอ๊ะดูเหมือนว่าชิ้นที่หนึ่งได้มาแล้ว
สุดยอดเลยครับและนี่คือชัยชนะของผม
โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับคอแทบแตกแล้วฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกเริ่มกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับและอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมครับ
แล้วเจอครับบ๊ายบายครับ